เฮ้ยกินเก่งจังลูกแม่ กระต่ายฟาร์มเราน่ารักมากค่ะกำลังกินกันใหญ่เลย จะกินน้ำก็กิน เดี๋ยวเล่นกล้องแม่ลูก เดี๋ยวเล่นกล้อง มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก มีพันธุ์เอนดี้พันธุ์ไทย ฮอลแลนด์ล็อบ กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย กินกันใหญ่เลย ไปเล่นอะไรตรงนั้นลูกไปเล่นอะไรตรงนั้น ไปอะไรตรงนั้นกันหนู ฝั่งโน้นก็มีค่ะ ฝั่งโน้นก็มีค่ะ เดี๋ยวนั่งกัน กระเจ้ากระเจ้า กินอาหารกันใหญ่เลยฝั่งนี้ก็นั่งกันใหญ่เลย น่ารักจังลูก น่ารักจังค่ะเห็นกล้องไม่ได้เห็นกล้องไม่ได้หนูนะเห็นกล้องไม่ได้เลย เห็นไม่ได้เลยกล้องน่ะเห็นไม่ได้เลย เห็นกล้องไม่ได้เลย นี่ค่ะ นี่คือฟาร์มกระต่าย ตรงนี้อยู่มหาสารคาม มีอยู่สองฟาร์มแหม่มฟาร์มกระต่ายมหาสารคามแหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรี สนใจสอบถามได้ค่ะ อันนี้พันธุ์ ไทย กับฮอลแลนด์ลอฟรวมกัน เพราะว่า เอาไว้ให้ลูกค้าค่ะ นี่ดูเขาน่ารัก อุ้ยอย่ามาเล่นแม่อย่ามาเล่นกับแม่ค่ะ ไม่ต้องมาเล่นกับแม่ค่ะ แม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ว่าพวกหนูน่ารักแค่ไหน คุณแม่ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูค่ะ นี่ค่ะ น้องๆน่ารักกันทั้งนั้นเลยมาเล่นกล้องแม่ทำไม อย่ามาเล่นกล้องแม่ ส่วนตรงนี้จะเป็นพันธุ์เอนดี้ สายพันธุ์เอนดี้ไม่ต้องมาเล่นกับแม่เลย เข้าข้างในเลยลูกๆเข้าข้างในเลย ดูน่ารักน่ารัก อันนี้หนูพันธุ์เอนดี้ดูตัวเล็กเขา ตัวเล็กไปกินน้ำ ตัวเล็กกินน้ำ ทำไมมุมเมาจังเลยวะตัวเล็กนะ ตัวเล็กทำไมมุมเมาจังเลยลูก หนูทำไมมุมเมาจังเลยลูกหนูกินอะไรคะ หนูกินอะไรคะ หนูกินอะไรมุมเมาจังเลยคะ อย่ามาเล่นกล้องนะอย่าออกข้างนอกนะลูกนะ อย่าออกข้างนอกนะคะไม่ต้องเลย หนูไม่ต้องแอบออกข้างนอกเลย ไหน ไม่ให้ออกข้างนอกเลยไม่ให้ออกข้างนอกเลย เดี๋ยว หนูอย่าออกข้างนอกเลยลูก หนูออกไปเที่ยวโอ้ยอย่าไปชนเขาสิเขายิ่งตัวเล็กอยู่ลูก เขายิ่งตัวเล็กอยู่นะคะ หนูไม่ต้องอยากออกเสนอหน้าเลย ไม่ต้องเสนอหน้าเลยเห็นกล้อง <laughs> ตัวกินก็กิน ตัวเล่นก็เล่นเห็นกล้องเห็นกล้อง กินน้ำลูกกินน้ำ กินใหญ่เลย กินใหญ่เลย กินงบงบมิบมิบใหญ่เลย กินใหญ่เลย เฮ้ยน่ารักจังเลยลูกอุ้ยกินชมค่ะกินโชว์ค่ะไม่ต้องมาเล่นกล้องลูกไม่ต้องมาเล่นกล้อง ไหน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  ต้องเล่นกล้องนะคะ ไหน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 ไม่ต้องมาเล่นค่ะ ไหนมาชมฝั่งนี้ดูสิดูสิฝั่งนี้ก็น่ารัก ใช้อิ่มแล้วอิ่มแล้วนอนกันหมดแล้ว นอนกันหมดแล้วโอ้โห ดูท่านอนเขาสิ ดูอิ่มแล้วนอน เออเหอท่านอนดูสิดูสิ ดูนอนใหญ่เลยกินอิ่มแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียวโอ้ยเจ้านั้นออกมาข้างนอกแล้วลูก หนูไม่ต้องออกมาข้างนอกนะคะ หนูไม่ต้องออกมาข้างนอกนะคะ มามีขี้เกียจตามนะคะ หนูอย่าออกข้างนอกนะคะ ออกไปนั่งอยู่ข้างนอกไม่ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ